ดอกกุหลาบปู่อย่างสวยงามมื้อนี้ลูกศิษย์ลูกหาปู่เอามาให้นะคะ มาถวายปู่แต่เช้าก็มีค่ะก็มีผู้คนร่วมบุญมามื้ออื่นเด้อค่ะเด้อวัดป่าวัดเมือดแห่ต้นผ้าป่านะคะวันที่สิบห้าเหมือนเดิมรำบวงสรวงนะคะนางรำก็เตรียมตัวเด้อค่ะ อันนี้มีนางมาลี บริษัท บริสุทธิ์บ่บริษัท
บริษัทครับ นามสกุลบริ
บริษัทแสดงว่าลืมลืมเขียนไม้หัน
เพิ่นพาเขียนมาส่ำนั้นก็เขียน
ได้เยี่ยม บริสุทธิ์บริบท
<laughs> ครับ
ค่ะขอให้ปู่ตาเออ
ซอยครับ
ค่ะให้เพิ่นช่วยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขับรถรับจ้างทางวิน
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวปู่สิพิจารณาเนาะค่ะ อันนี้ก็นางสดชื่นนะคะ จันนาคประทิปถวายปู่สามร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้อายิ้มหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
อันนี้ค่ะนางจำนงบุญสนอนะคะถวายปู่สองพันให้ติปแม่ครูสี่ร้อยยิ้มสองร้อยค่ะ อันนี้ของยิ้มสวย
ขอบคุณครับ
แล้วก็แตงโมกับก้านยาวเอาปล่อยยืดเลย
ขอบคุณครับ
แตงโมก้านยาวคนละร้อยแล้วก็มีวันหนึ่งร้อยเนาะวันหนึ่งร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีวันมีนาคน้อยนะคะนากน้อยวันหนึ่งร้อยเอาวัน
ค่ะ
ค่ะเป็นรวมบุญมาแล้วก็ฝากให้ติปทางทีมงานนำนะคะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะมื้ออื่นแห่ต้นผ้าป่านำกันเด้อค่ะเด้อลุ้นนำกันเป็นโค้งสุดท้ายวันที่สิบห้ากุมภาสองห้าหกเจ็ดนะคะฟังดีๆนะคะเพราะว่าเราก็แล้วแต่บุญไผมันนะคะแล้วแต่บุญคือเราได้ยินนำกันล่ะบางคนได้ยินอยู่ก็เอาบ่ได้จั่งซี้ล่ะค่ะหาเที่ยการสะสมสร้างเราอาจจะบ่ทันฮอดทันถึงหาลางคนก็ได้น้อยหาลางคนก็ได้หลายนะคะมันแล้วแต่มันแล้วแต่ดวงเรานายมานะคงคงผาสูงนะคะผ่านมาทางเอกร่วมบุญกับปู่ตา สามพัน บาทติปแม่ครูสี่ร้อยวันสี่ร้อยนาคน้อยสองร้อยเนาะค่ะ
แล้วพี่มาเจ็ดวันสี่พันเลย
วันสี่พันได้หลายกว่าปู่เลย
พอเราโอนแล้วสี่พันให้ติวันสี่พัน
เออ โอนมาสี่พันให้ทิปมันสี่พันว่าติเพิ่นพิมพ์ผิด
พิมพ์ผิด
ตัวแท้สี่ร้อยค่ะ นายมานะคงผะ คงผาสุขเด้อค่ะเด้อ สาธุค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาพร้อมกับโปรยทานติบัดนี้
อันนี้โปรยท่านเพิ่น
เออ อันนี้
ส่งมา
อันนี้โปรยทานได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อ โปรยทาน
กับคนนี้เปิดโปรยท่าน
อร ศศิธร วงศ์สุริยานะคะ ขอร่วมบุญกับปู่ค่ะ ปัจจุปัจจัยเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็โปรยทานทานเนาะ
ค่ะหลายอยู่ค่ะแต่ว่าเอาขึ้นมาส่ำนี้นะคะนะ
อืม ค่ะ เพราะว่ามันเป็นลังค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆพอดีโปรยทานก็สิหมด <laughs> ค่ะ เพราะว่าทำบุญหลายนะคะ เดือนนี้ก็บ่สามสี่ห้าหม้องพู้นติ ค่ะ บ่แม่นเดือนเด้อค่ะ เดือนละ เดือนหนึ่งประมาณสิบนะคะ เพราะว่างวดละ ว่างวดละสิบห้ามื้อน่ะค่ะ สิบห้ามื้อแม่ครูต้อง ให้ว่างวดนี้
อ่า
พากันโชคหมานนะคะ ก็ได้ผู้ละเล็กละน้อย ก็ร่วมกันไป บัดนี้แม่ครูก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไปหลายวัด
ลงมาสองเทื่อบ่
เบิ่งยอดผ้าป่านำเด้อค่ะว่าถวายวัดสาสนุบลยอดเท่าใด แล้วก็วัด วัดแก้วสว่างนะคะ กุดจับเท่าใด แล้วก็วัดพระแท่นนะคะ มื้ออื่นก็วัดบ้านมืดอีกนะคะ อันยอดผ้าป่า อันนี้คือยอดผ้าป่า มื้อวานยอดผ้าป่าศูนย์หนึ่งเก้า เออ วัดอั่นกุดจับเนาะค่ะ วัดกุดจับนี่ท้าย ท้ายห้าเจ็ดศูนย์บ่
แม่นค่ะห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะห้าเจ็ดศูนย์ แต่ว่าวัดสาธุบุญบลเท่าใดบุ อิหยังเท่าใด
หนึ่ง อิหยังหนึ่งหก
หนึ่ง
สองหนึ่งหก ครับ
เออ สองหนึ่งหกบ่
ครับ
อันเลขท้ายมัน เอาท้ายมัน <laughs> ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าแม่ครูก็จำบ่ได้คันบ่เขียนไว้เนาะค่ะ มันหลาย
อืม
นี่ล่ะเราเขียนไว้ เราเบิ่งในคลิปแล้วเราเขียนไว้สำหรับผู้ที่อยู่ไกลบ่ได้มา นางสาวสาลิกา คณายอดขอสะสมสร้างบุญกับปู่กับแม่ครูนะคะ
อีกตัวค่ะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ พวงมาลัยเก้าพวง
อืม
เงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมโปรยทาน ค่ะ มีหลายคนเนาะค่ะ หลายชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นร่วมบุญมา อ่านอย่าสิเอาขึ้นให้ปู่
มีค่ะคุณ
มีอยู่แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะ สิ่งที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างแม่ครูก็ถึงเวลาก็เฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะ ถึงเวลาคันได้โชคได้หมานหลายก็แบ่งปันไปทางวัดอื่นนำเนาะค่ะ สำหรับหลักๆก็คือวัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะ วัดป่าบ้านมืดที่กำลังสร้างมหาเจดีย์อยู่ มื้ออื่นก็สิไปสร้างเจดีย์ต่อนะคะ ได้เทื่อละเล็กละน้อยสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ ปู่ก็ประทานโชคลาภให้เราได้นำ ให้ได้กินได้ทานแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานนะคะ อันนี้นางเพ็ญประภาชะโมรินนะคะ ถวายปู่หนึ่งพันห้าร้อยบาท ทิปเอกสองร้อยนะคะ ของเอกสองร้อย อ่า ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ถึงรายชื่อรายเสียงเนาะค่ะที่ฝากมานำยิ้มนำแตงโมนำพ่อเขียดบักแอพร้อมกับเอกกับวันก็สินำเอาขึ้นถวายปู่พร้อมกับรายชื่อรายเสียงนะคะอาจจะบ่ได้อ่านหมดเพราะว่ารายชื่อคนมันก็หลายเนาะค่ะอ่านย่อๆเอาค่ะบ่ได้ยินชื่อเจ้าของก็บ่ต้องน้อยใจเด้อค่ะเด้อว่าสิบ่ได้ได้คือเก่าเนาะค่ะเอาตามที่ว่าคือปู่เพิ่นให้หมดเพิ่นบ่ปิดบังตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครูหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดนะคะสี่ตัวค่ะสี่ตัวแล้วก็กลับพร้อม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์นะคะเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์อันเลขสามตัวก็เก้าเจ็ดศูนย์หอปูรีเก้าเจ็ดศูนย์นะคะมีแค่นั้นค่ะคันอยากได้รายเลขบ้านแม่ครูก็ห้าเจ็ดศูนย์เนาะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์ค่ะคือมันตรงกับยอดผ้าป่าพอดีห้าเจ็ดศูนย์ยอดผ้าป่าค่ะที่วัดกุดทางกุดจับนะคะวัดแก้วสว่าง
แก้วสว่าง
ค่ะวัดแก้วสว่างแม่ครูก็ขอไว้อยู่ดอกคันโศกหมานคันใดล้านแตกหรือว่าตามที่แม่ครูกำหนดเพราะว่ามันหลายวัดเนาะค่ะเฮาเฮ็ดไปเพราะแม่ครูก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยนะคะมันหลายสิ่งหลายอย่างทั้งบุคลากรทั้งหมอร้องหมอลำไปงานไปเสพไปงานหลายอย่างนะคะต้องใช้ปัจจุปัจจัยหลายค่ะเฮาไปหลายที่หลายหม้องทั้งแกบปลาทูทั้งไข่เนาะหลายสิ่งหลายอย่างก็ถือว่าเฮาเฮ็ดบุญร่วมกันให้โชคให้หมานสุผู้สุคนร่ำรวยเด้อค่ะเด้ออ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ
ที่บ่
โอ้มืออารมณ์ดีเด้อวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักอืมผู้ใดมือความรัก พอบ่หัดแต่วันที่สิบสี่กับมือความรักคือกันหารักมือวันที่สิบสี่ก็อาจจะมือความช่างก็เป็นไปได้เนาะ
จ้ะปู่
เออนี่มนต์ปู่ตาและปู่ชีพะขาวมาชี้แจงแบ่งแบ่งอรรถรสโอ้ <laughs> มือหลายอย่างเนาะเออหลายสิ่งหลายอย่างบรรจุหมอวันที่สิบสี่กุมภาลูกหลานได้นำความรักความเอ็นดูกับปู่ตา เออพ่อกับมือความรักคือกันเด้อบ่มันบ่มือความรักเด้อความหักลูกหักหลานนั่นแหละอยากให้ลูกหลานเดินทางที่ถูกต้อง แต่ว่าลูกหลานก็เสียหักพ่อคือกันเด้อว่าหักว่ากันคือดอกกุหลาบอืมกุหลาบแดงและกุหลาบขาวและกุหลาบสีม่วงอืมมือก็บอกสีม่วง <laughs> เอามาเกี่ยมอีพอว่ากันมือกระของงามๆอีนั่งนักหน่อยอีนั่งขายเหียนอีนางรัญญาอีนั่งนึกพาผ่อนเนาะผ่อนก็อีนั่งแตงโมยังบ่เห็นจักดอกเรื่องก็บ่เห็นจักดอกอืมบ่เคยก็บ่เห็นจักดอกอืม
จ้ะปู่
เออ เห็นเป็นบางคนอืม
ค่ะปู่
มือเช่าพอรับแล้วหรือสวยงามมากลูกร้านจัดมาสวยงามมากเนาะถือว่าเป็นสิริมงคลให้สำหรับวันที่สิบสี่เนาะให้ความหมายเนาะวันที่สิบสี่มีความหมายหรือ
ค่ะปู่
ไม่ใช่ไม่มีความหมายความหมายก็คือสิบสี่กุมภา วันว่าเล่นท่ายว่าเล่นท่ายคือหนัง พอว่ามาคู่ลูกมานี่ผู้ใดคือชมจะดอกกุหลาบมาให้มาคู่แค่ มันเป็นอีหยังอีหยังเกิดขึ้นเนี่ยพอว่า อืมเกิดขึ้นความรักอีพอเอาขั้นบ่แม่นว่าคือคือมันหักกับบ่ได้บ่พอว่า หักได้รู้พอมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความหมายมันมีความหมายว่าคือคือคือกลุ่มผ้าหูจักบ่ หักผู้ใดต้องเอาดอกกุหลาบไปให้ผู้นั้นว่าขั้นว่า แสดงว่าลูกหลานหักพอเด้อเห็นบอกเห็นบอกบอกเด้อเห็นบอก
ครับปู่
บอกเด้อมันได้จักดอกบ่
<laughs> ว่าใดครับปู่
บ่มีไผหัก
<laughs>
เยี่ยมไปจักดอกไป
บ่ครับ
บ่มีคนหัก แค่บักเอ๋
ครับ
ได้จักดอกไป
บ่ครับ
นั่นบ่มีผู้หักคือพ่อจักคน
<laughs>
พ่อชนะเห็นไหมเห็นไหมเยี่ยมไหมบักเสียเอก
ครับปู่
โอ้ ยอย่ามาถือผู้ถือโม่บักเสียเอกบ่มีผู้หักดอกกุหลาบบ่ได้ผู้ดอกชมจากกระดาษมาให้กันปึ้งปึ้งปึ้งหวาถูกของแท้มันจะหวานหวานหวานผู้หนาสวยไหมยิ้มบังดูบ่เขาพอดูเอิ่ม
ครับปู่
งามบ่เอิ่ม
งามอยู่ครับ
งาม นี่อันนี้ก็งามเอิ่ม
ครับปู่
เห็นไหมเห็นไหมเขาพ่อมือจะถึงก็สวยเห็นไหมสีนี้ก็สวยเลย
ขอน้ำปู
ครับปู่
รักบริสุทธิ์
ขอได้ปู ขอน้ำปูปูหลาย
เห็นว่ารักบริสุทธิ์เอิ่ม
ครับปู่
อันนี้รักจากใจ ปิ๊งโอ้ยเอิ่มว่าได้คือพอเลย
ครับ
เอิ่มแสดงว่ายังไม่มีคนรักเนาะ
ครับปู่
ไม่เหมือนปู่ตาลูกหลานรักทั่วบ้านนะคือ
ได้แต่สติกเกอร์แหล้วปู่หลาย
นั่นแหละบอกเสียยิ้มแต่ใจปึ้งปึ้งน่ะนะ ปึ้งใจเยอะๆคุณน่ะ
ครับ
รักนะยืมว่าค่ะพวกว่ารักเธอคือพอได้เห็นบอกพอรักเธอ
ก็มันมีความหมายครับ
รักเธอ ต้องมือฉันจะรักดอกกุหลาบแดง สิบเก้า ดอก
สิบเก้าดอกติปู่
มือนี่กุหลาบแดงปลูกกุหลาบแดงสิบเก้าสิบเก้า รู้จักบ่สิบเก้า
ครับปู่
มันจะจะถูกต้องเข้าใจงั้น
ใจครับ
เออผู้ใดอยากเอามาให้พ่อกับสิบเก้าสิบเก้ามือแรกมาคู่คือไปร้องเพลงอยากได้กุหลาบแดงกับสิบเก้าสิบเก้าเข้าใจงั้นอืม
ครับ
ผู้ใดคือไปมอบคำว่าคู่กับไปรู้สิบเก้าดอกเด้อ
ค่ะปู่
เออมันจังพอดีพองาม คือยังจะโง่คือกันเข้าใจงั้นจะโง่
จ้าปู่
เออนั่นแหละมันมีความหมายตัวว่าคือคือคือน่ะอืม อันนี้เอฟคือร่วมบุญมาเนาะผ่านมาทางช่องยิ้มนางจำนงบุญชนะพร้อมกับนางชดคืมอืมจันจันชนะประทึบอืมประทืบอืมอ่ามือโขกมือราบมือโขกมือหมาแล้วลูกเด้อดูหรือมือแห้งอืมรับขันก่อนค่อยจะค่อยโตเอออารมณ์ดีพอมือดอกกุหลาบอืมเออลูกหลานที่ร่วมบุญมามือรายชื่อรายเสียงเรียงนามให้มือโชคมือราบมือโชคมือมัดเออเอาก็คือเด้อคือบอกว่าชื่อเด้อลูกหลานเด้อเออขั้นผัวนาบูดเมื่อนาบูดเอาดอกกุหลาบไปเขาจะชอบรักนะจังเสียนะรักนะจุ๊บจุ๊บนะแล้วก็อารมณ์ดีเรื่อย
ครับปู่
อืมหูจักยังไม่ใช่แผงเป็นยังไงอืม
<laughs>
อืมอันนี้ดอกนะก็พวกดอกพักสีข้างก็พวกมือ
น้ำปูหลายขอน้ำปู
บ่ได้ขอพอบ่ได้
ดอกหนึ่ง
ให้เป็นให้เด้อบ่ได้ขอคืนนะ
จ้าปู
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อืม รักนะจุ๊บจุ๊บแจงโม่มือผู้รักบ่
บ่จ้ะปู
แจงโม่ก็ดีแต่รถช่วยรถช่วยไม่มีคนรักเหมือนปู่จ้า
เอาอยู่ เอาจักดอก
ปูมือความสุขหลายเนาะได้กุหลาบคือคือว่าดอกกุหลาบสวยงามมาเริ่ม
ครับปู่
มากสวยมากงามเลยพอแต่ว่ามือเรื่องได้หลายเรื่องพ่อคือไปหา